แกงส้มผักรวมค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ก็จะมีไชเท้า มีแครอทนะคะ แล้วก็มีผักกาดผักกะหล่ำ แล้วก็ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ หม้อนี้พี่อ้อยทานคนเดียว ไม่รู้ทานกี่วันถึงจะหมดเนาะ แกงเจนะคะ ตัวน้ำปรุงพี่อ้อยจะใส่เป็นมะขามนะคะ กับมะนาวเนาะ จะใช้เป็นสองอย่าง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ